ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับผมอาร์คุณซีโร่นะครับก็ ไม่ได้พบกันสนานเลยนะครับก็ คลิปนี้ก็ไม่ได้มารีวิวอะไรนะครับก็ อยากจะมาแชร์ความรู้สึกที่ ห่างหายการรีวิวไปนานครับหรือว่า เอา มือถืออะไรมาอวดหรือของอะไรมาอวดนะครับก็ ล่าสุดที่อวดไปก็เป็น รถเครื่องนะครับ เป็น มินิไบค์นะครับ มินิไบค์ ชื่อรุ่นของมันก็คือ MSX 125 หรือว่า จะเรียกว่า 125 cc ก็ได้นะครับแต่ว่า คงจะบิดกันไม่ถึงนะครับ <laughs> เพราะว่า ถ้าใครบิดถึงก็คือคงจะแต่งของด้วยนะฮะก็ โอเคสำหรับใครที่ ผมไปรบกวนอะไรไว้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็ <laughs> บางทีแบบว่า บางอย่างคือพิมพ์ไปโดยที่ไม่ทันคิดหรือว่า บางอย่างคือแบบ เห็นแล้วมันหงุดหงิดนะฮะก็ อาจจะเข้าไปโพสต์นะครับอาจจะเข้าไปโพสต์หรือว่าอาจจะไปช่วย ผู้อื่นนะครับที่เขาโพสต์อยู่แล้วแบบว่า ตอบไม่ตรงคำถามนะครับสำหรับ บางอย่างนะฮะก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ อย่างแรกก็คือที่ผมทำคลิปนี้มาเพราะว่า สำหรับคนที่ หรือว่าพี่ๆน้องๆที่เพิ่งเริ่มเล่นรถนะครับ ก็ ผมถือว่าตัวเนี้ยเป็นอะไรที่ขับสนุกมากนะครับ ซึ่งแรกๆผมก็เล็งตัว อะไรนะ ของคาวาของตัว Z250 นะครับแล้วก็ นินจา300นะครับ ก็ว่าจะอยากจะได้อยู่นะครับแล้วก็ไปลองขี่ลองคอมแล้วมันไม่ ขี่ได้ครับแต่ว่า มันจะ แบบว่าเวลาจอดเนี่ยคือผมเป็นคนที่แบบว่า ส่วนสูงของขาคือมันไม่สูงมากแล้วทำให้เวลาจอดเนี่ย ต้องเอียงรถเยอะแล้วก็ขารับน้ำหนักเยอะนะครับก็เลยไม่เอานะครับแล้วก็อีกตัวของ Honda ที่ว่าจะเล่นตัว CBR นะครับก็ ผมก็มองว่ามันสูงไปก็ ขับขี่ไม่ค่อยถนัดนะครับแต่ถามว่ามันโอเคไหมมันก็โอเคนะครับ ท้ายที่สุดสุดท้ายยังก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ ไปลองมาของ Honda ก็เป็นตัว Forza 300 นะครับซึ่งผม เล็งไว้แต่แรกแล้วว่าจะต้องซื้อให้ได้นะครับ ก็ปรากฏว่า ไปลองขี่นะครับไปลองขี่ดู แล้วรู้สึกว่า <coughs> ขี่แล้ว แบบกำเร็วหรือว่าการออกตัวเนี่ยโอเคนะครับแต่ผมมองระยะยาวว่า พวกอะไหล่พวกนี้คือแบบว่า เราทำงานเราแบบว่า เงินไม่เยอะมากนะครับแต่ว่า พอตอน แบบว่า ส่งเข้าศูนย์นะคือตามวงรอบอะครับแล้วก็มันจะทำให้มีปัญหาตรงที่ว่า ของหรือว่าอะไรบางอย่างเนี่ยมันแพงนะครับมันแพง ก็เลย เราก็มองไกลๆว่าถ้าเกิดเราจะขยับเนี่ยเราลองเล่นตัวเล็กก่อนดีไหมนะครับ พอเล่นตัวเล็กเนี่ยผมมองว่า มันก็ขับสนุกดีนะครับ มันขับสนุกดีแล้วก็เป็นอะไรที่ ใจแหละนะครับก็ เลย ซื้อตัวนี้มานะครับ ทำให้ ขับแล้วรู้สึกว่า เวลาไปกับใครเนี่ยนะครับไป 2-3 คันอะไรเนี่ยไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะครับหรือว่าไปออกทริปนะครับหรือว่า ขี่คนเดียวอะไรเงี้ยคือแบบว่า ยังมีคน อย่างเมื่อวัน อาทิตย์นะครับผมก็ ขับรถเล่นนะครับก็คือว่าขับไปนครปฐมนะครับ ไปดูนู่นดูนี่คือแล้วแบบว่าตอนช่วงทางจะไปเนี่ย มีรถมาตัดหน้านะครับแต่ว่าไม่ล้มนะครับ คือเขามาขอถ่ายรูปนะครับไอ้เราก็แต่งตัวซะเต็มยศเลยนะฮะก็ แบบว่าใส่ เสื้อคลุมที่มีการแฮนด์นะครับแล้วก็ ใส่หมวกใส่ คือใส่แบบทุกอย่างอ่ะคือแบบว่า เต็มยศอ่ะแต่ขาดแค่รองเท้าแค่นั้นเองนะครับก็ใส่แค่รองเท้าผ้าใบ นะครับรองเท้าผ้าใบ เขาก็เห็นเขาก็เห็นแต่ไกลละคือผมเห็นน่ะ มีคนมาจอดแบบแบบว่าคือเขาคอยตามอ่ะแล้วผม ก็เลย ผมก็จะชะลออีกนะครับแล้วเขาก็ขึ้นมาปาดหน้านึกว่าจะมาฉกอะไรก็ ผมก็ตกใจซึ่งเป็นรถเก๋งด้วยนะครับ เขาก็น้อง รถสวยดีอ่ะก็ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม นะครับผมก็ อ่ะยืน ผมก็มายืน คือรถอยู่ด้านนี้นะครับ รถผมอยู่จอดอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยจอดเบียร์หน่อยแล้วก็เอาตัวเองนะครับ คือมายืนข้างไว้แล้วก็ยืนทำท่ากอดอกอะไรเงี้ย <laughs> คือเก๊กๆหน่อยครับก็เขาก็ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเค ก็ไม่มีอะไรฮะผมก็ตกใจนึกว่าเขาจะมาปล้นอะไรหรือเปล่านะครับ อุ้ยเสียวนะ ก็ถือว่าเป็น ผมก็แต่งมาเยอะนะผมก็แต่งมาเยอะแต่งแต่ แฮนด์ช่วงแฮนด์นะครับช่วงแฮนด์แล้วก็ ใส่ไม่กี่อย่างเองก็ใส่อกไก่แล้วก็ ติดกันล้มนะครับเพราะว่าแฮนด์ผมอะคือมันเป็นแฮนด์ robot ไง นะครับเขาก็เห็นสวยดีแต่งสวยดีนะครับใส่ชิวหน้าทำเหมือนรถสปอร์ตรถใหญ่อะนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะผมว่า แล้วก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาเราแต่งสวยมากๆเนี่ยเรายิ่งต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโดนยกรถนะครับหรือว่า โดนขโมยรถในการ ใช้ไขควงหรืออะไรเนี่ยแทงลูกกุญแจเนี่ย นะครับซึ่งผมมองว่า รถมันเล็กอะเข้าใจนะครับคือ ยิ่งเราแต่งสวยมากนะครับ แต่ถ้าเราขี่กันเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยคือมันจะปลอดภัยนะครับแต่ว่า ขี่คนเดียวเนี่ยคือมันจะอันตรายนิดนึงนะครับก็ เป็นห่วงนะครับเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะฮะที่ว่าหรือว่าจะเป็นน้องๆหรือว่าพี่ๆนะครับ ก็ เคยแบบว่า ขนาดรถเรายังเคยเกือบโดนนะคือมีคนมานั่งคล่อมแล้ว พอดีเรา กดล็อกนะครับเรากดล็อกซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับมัน เขาก็เลยลุกออกไปนะครับ ซึ่งผมขี่ในตลาดจอดทิ้งไว้ในตลาดนะครับ ซึ่งก็เสียงเราผมอยู่แค่ตรงข้ามเองนะครับ ดีว่าผมถือตัวรีโมทไปด้วยนะฮะไม่งั้นเสร็จแน่เลย ครับก็โอเคก็ คลิปนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมี สินค้ามายั่วใจเพื่อนๆอีกแล้วนะครับก็ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ